กุ้งอบเกลือนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งมาทำกุ้งอบเกลือค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ความสดของกุ้งนะคะ ตัวจะใสเลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นเรานำเกลือเม็ดใหญ่ค่ะ มาโรยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ จนเกลือละลายเลยค่ะ หมักไว้ก่อนนะคะ หมักไว้ก่อนค่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเรานำไปตั้งไฟค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ นำไปตั้งไฟค่ะ ขอไฟแรงก่อนนะคะ ขอไฟแรงก่อนค่ะ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ ไฟแรงก่อนนะคะ ปิดฝาอบต่อค่ะ ปิดฝาอบต่อค่ะ อบต่ออีกสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอบเกลือ